ครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมขณะนี้นะครับเรามา ดูแนวทางดีกว่า ตู้เย็นครับดูตู้เย็น รุ่นเก่าๆความเย็นไม่มีก็เกิดจากอาการที่ว่าเราปล่อยให้ ช่องฟิตมันเกิด การเกาะน้ำแข็งที่หนามากแล้วก็กดปุ่มละลายก็ไม่ละลายเลย ครับเราก็ต้องมาทำความสะอาดโดยวิธีการ เอารื้อของออกให้หมดเลยแล้วก็ ถึงจะจัดการไอ้ น้ำแข็งที่เกาะกับช่องฟิตได้นะครับ ถ้าเราไม่รื้อออกก็ กดยังไงก็ไม่ละลายดูครับพื้นที่ ที่เราเอาของเข้าไปไว้มันไม่สามารถทำให้เกิดความเย็นได้แล้วก็ด้านบน ตู้เย็นก็เอา เหมือน สิ่งหลายๆอย่างไปวางไว้แม้กระทั่งไอ้พวกอลูมิเนียมตะปูอะไรพวกนี้ก็เกิดขึ้นสนิมยนต์ครับเนี่ย ขนาดผมเปิดตู้เย็นแล้วยังไม่หลุดออกเลยครับมันเกิดความเกาะจนเหนียวแน่น ช่องฟิตเป็นอย่างนี้ทำให้ตู้เย็นเราไม่สามารถเย็นได้นะครับก็ จะให้ตู้เย็นเย็นสม่ำเสมอและเย็น แบบมีโอกาสตัดเราก็ต้องทำความสะอาดตู้เย็นแล้วก็ละลายปุ่มน้ำแข็งหรือไม่ให้มีเกาะในช่องฟิต ถ้ามีน้ำแข็งเกาะในช่องฟิต สิ่งที่จะเสียไปก็คือ หนึ่ง ความเย็นไม่ได้ สอง เกิดความสิ้นเปลืองในการใช้จ่าย ของกระแสไฟหรือว่าไฟก็จะเปลืองนั่นแหละครับเพราะว่าตัวเขาเอง ไม่สามารถที่จะทำความเย็นได้ตามปกติเพราะว่า ไอ้ตัวช่องฟิตของเขาไอ้ตัวเกาะละลาย น้ำแข็งเนี่ยเขาไม่ละลายครับมันก็ไปหมักหมมอยู่กับไอ้ตัว ตัวเทอร์โมตัดคือเขาเรียกว่า thermo switch หรือว่าไอ้ตัว สวิตช์ ตัด การทำงานของคอมพิวเตอร์ ของตู้เย็นครับ